ครั้งนี้เรากำลังได้เห็นการออกมาแสดงพลังครั้งสำคัญและก็ใหญ่มากๆของภาคประชาชนครับ ว่าด้วยการเลือกสวครับ ซึ่งนอกเหนือจากการถูกมองว่ามีการออกแบบที่มาของสวแบบแปลกประหลาดที่สุดแล้วยังไม่พอครับ ยังไปเจอกฎระเบียบต่างๆที่ออกมาจากทางกกต.ในมุมของประชาชนโดยทั่วไปผู้คนหลายภาคส่วนบอกว่ามันไม่เข้าท่าที่สุดครับ นะฮะ นี่คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นเอาละเราย้อนสั้นๆก็แล้วกันครับเพราะเมื่อสักครู่นี้ก็มีการนำเสนออย่างละเอียดแล้ว มันเริ่มต้นมาจากที่ทางกกต.นั้นออกกติการะเบียบว่าด้วยการแนะนำตัวของผู้สมัครสวครับ นะปรากฏว่าออกมาเนี่ยมันมีข้อจำกัด มันมีข้อห้ามมันมีกติกานะครับที่เรียกได้ว่าขยับแทบจะไม่ได้ครับ เต็มที่เลยก็คือว่าผู้ที่จะลงสมัครสวมีพื้นที่ไม่เกินสองหน้ากระดาษ เอ สี่ ครับ นะทั้งใส่รูป ใส่ประวัติสถานที่เกิดนะฮะพูดถึงผลงานที่ผ่านมาครับต้องอยู่ภายในกระดาษ เอ สี่ ไม่เกินสองหน้านี้ครับ และถ้าจักรวะจะส่งไปให้กับผู้สมัครสวท่านอื่นๆซึ่งมีสิทธิ์ในการที่จะโหวตครับประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตเนี่ย ต้องส่งไปนะครับ เฉพาะผู้ที่สมัครสวด้วยกันเท่านั้นครับ ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ย ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ไปได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะผ่านทาง Facebook ก็ดีหรือว่า โซเชียลอื่นๆก็ดีครับมันจะต้องตั้งค่า ไว้เฉพาะผู้ที่สมัครสวเท่านั้นครับ ขณะที่ประชาชนโดยทั่วไปไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงหรือไม่มีโอกาสที่จะรับรู้ครับว่าตกลงผู้ที่จะลงสมัครสวนั้นเป็นใครมาจากไหนมีจุดยืนอย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นเริ่มต้น ตามมาด้วยเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเกิดขึ้นครับ เท่ากับว่าบรรดาผู้ที่ลงสมัครทั้งหลายครับไม่สามารถที่จะแนะนำตัวผ่านสื่อไม่ว่าจะเป็นวิทยุไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดครับ ไม่สามารถที่จะไปให้สัมภาษณ์สื่อได้นะครับ นี่ยังไม่นับรวมการออกเอกสารข่าวครับที่มีการสั่งห้ามเรื่องของการชี้ชวนห้ามแคมเปญหรือรณรงค์ครับที่จะกระตุ้นให้ผู้คนมาลงสมัครสวเยอะๆครับ โดยขู่บอกว่าเดี๋ยวมันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายครับ มีการหยิบยกนะครับว่าใครไม่ปฏิบัติตามกติการะเบียบว่าด้วยการแนะนำตัวของสว จะมีบทลงโทษตั้งแต่จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ มีหนำซ้ำยังจะถูกศาลเพิกถอนสิทธิ์นะครับ เพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครเลือกตั้งห้าปีด้วยครับ นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นนะครับต่อเนื่องเชื่อมโยงกันขึ้นมานะฮะ สรุปง่ายๆก็คือว่าคนที่จะลงสมัครสวนั้นขยับอะไรมากไม่ได้ครับ มันเต็มไปด้วยกรอบเป็นไปด้วยระบบที่นักวิชาการเรียกว่าระบบปิดครับ และที่สำคัญเนี่ยมันถูกขีดกรอบวางกรอบเอาไว้ ยิ่งกว่าการเลือกสวนะครับที่มีการส่งมีการเลือกแล้วก็ส่งให้กับคสช.เคาะรายชื่อห้าสิบคนในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะครับ เท่ากับว่า กฎระเบียบต่างๆเหล่านี้ครับมันสร้างความไม่พอใจ ให้กับผู้คนโดยทั่วไปนะครับทั้งในแง่ของการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและในทางปฏิบัติด้วยครับ นะฮะมันนำไปสู่การออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มนักวิชาการนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าที่ผู้สมัครสวครับเมื่อวานนี้อย่างที่เราติดตามไปเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พนัสทัศนียานนท์ครับนี่ถือว่าเป็นนักนิติศาสตร์นะครับรุ่นอาวุโสครับเป็นอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองกลางครับ เพื่อให้มีการเพิกถอนระเบียบกกต.ซึ่งเป็นการไปจำกัดสิทธิ์นะครับการแนะนำตัวผ่านโซเชียลก็ไม่ได้ครับผ่านสื่อก็ไม่ได้ครับและขอให้ศาลนั้นมีคำสั่งชั่วคุ้มครองชั่วคราว เหตุผลที่ท่านอ้างนั้นชัดเจนที่สุดครับ มันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของคนที่อาสาเข้ามานะครับจะทำหน้าที่เป็นสวครับนะฮะน่าจะมีสิทธิ์ในการที่จะแนะนำตัวให้กับประชาชนโดยทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้ที่ลงสมัครสวได้รับรู้รับทราบด้วย ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ นะฮะเพราะสวและสสตามรัฐธรรมนูญครับ ถือได้ว่าเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยด้วยกันทั้งคู่ครับ ไม่ใช่เฉพาะสสเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นข้อห้ามต่างๆที่มันออกมามันจึงนำไปสู่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ และเกิดขึ้นพร้อมๆกับท่าทีการขานรับ ของหลากหลายกลุ่มสาขาอาชีพครับ ความเห็นที่ตรงกันประการหนึ่งก็คือรับไม่ได้กับกติกาหรือระเบียบที่ทางกกตนั้นวางออกมาครับ นะฮะเพราะฉะนั้นจึงได้เห็นความเคลื่อนไหวทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ ไม่เห็นด้วยกับกฎกติกาที่กกตออกมาและไม่เห็นด้วยกับคำชี้แจง ผ่านทางเลขาธิการกกตครับก็คือคุณแสวงบุญมี ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นคนที่สวมบทหนังหน้าไฟอย่างยิ่งเลยนะครับ คงจำได้ครับสิ่งที่ท่านอธิบายอย่างหนึ่ง ท่านบอกว่าสว มาจากสภาของผู้ ผู้ทรงคุณวุฒิเลือก เลือกสวเข้ามาโดยผู้ทรงคุณวุฒิครับมันต่างจากสสที่เป็นสภาของนักการเมืองมาจากการเลือกของประชาชนตรงนี้แหละที่มันเป็นประเด็นครับ เพราะว่ามีคนไปเปิดรัฐธรรมนูญและย้อนแย้งกลับมาเลยนะครับบอกว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนทั้งสสและสวถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนครับ เพราะฉะนั้นมันจึงปรากฏการณ์เมื่อวานนี้ครับที่เราได้เห็นทั้งในส่วนของ นักวิชาการทั้งในส่วนของนักกฎหมายตัวแทนภาคประชาชนนักธุรกิจครับหรือแม้แต่คนที่เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อวานนี้ก็ไปร่วมนะครับในกิจกรรมที่ค่ายยักษ์ใหญ่ที่ประชาชื่นมีการจัดขึ้นนะครับ ชื่อ ชื่องานก็คือมติชนสวชุดใหม่ Thailand Select นะฮะ ซึ่งปรากฏว่ามีคนนี้ไปร่วมทั้งไปร่วมในงานแล้วก็ผ่านทางออนไลน์ครับนะฮะก็เรียกได้ว่านี่เป็นการจุดพลุเป็นการจุดประกายนะครับ สะท้อนความต้องการของประชาชนนะครับ เป็นการพูดที่เสียงเริ่มดังมากขึ้นครับ เป็นสิ่งที่ทางกกตนั้นควรจะต้องเปิดกว้างในการที่จะรับฟังข้อมูลรับฟังความเห็นเหล่านี้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นการออกมาวิพากษ์ระเบียบและตั้งปุจฉาต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวก็ดีหรือข้อต้องปฏิบัติก็ดีครับ มันมีส่วนสำคัญ และมันเสียงมันดังมากพอนะครับที่กกตนั้นต้องออกมา take action ครับ เมื่อวานนี้เราก็ยังได้เห็นกกตขยับออกมาแต่ก็ยังเป็นคุณแสวงบุญมีเหมือนเดิมครับที่มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ครับ เนื้อหาและความเข้มข้นอาจจะเริ่มผ่อนคลายลงนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนี่บอกว่าเดินสายไปรับฟังความเห็นของสื่อไปแลกเปลี่ยนกับสื่อ แล้วก็สื่อสะท้อนเอามาหลายอย่างครับตัวคุณแสวงเนี่ยบอกว่า สื่อสามารถที่จะนำเสนอข่าวได้ครับเพียงแต่ต้องระมัดระวังต้องไม่ก้าวข้ามไปถึงขั้นไปช่วยแนะนำตัวผู้สมัครครับ ขณะที่ภาคส่วนของประชาชนเนี่ยคุณแสวงยังบอกว่าก็สามารถที่จะตั้งข้อสามารถที่จะไปสังเกตการได้ครับแต่ไม่สามารถที่จะไปเลือกสวได้เพราะในรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไม่ได้เปิดช่องทางเอาไว้ครับนะฮะแล้วก็ยังมีการเชิญชวนด้วยนะครับบอกว่าอยากรู้เรื่องราวข้อมูลประวัตินะฮะของผู้สมัครสวให้ไปติดตามได้ผ่านแอปพลิเคชันของ Smart Vote และเว็บไซต์ของสำนักงานกกตครับที่จะมีการนำเสนอข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้มากที่สุดครับ นี่ยังไม่นับประเด็นคำถามที่ตามมาทันทีครับว่าศัพท์แสงที่มีการนำเสนอในเชิงวิชาการนั้น ประชาชนโดยทั่วไปอ่านแล้วก็คงจะงงครับ เข้าใจยากมากนะครับ แต่อย่างไรก็ดี อย่างไรก็ดีสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นเมื่อวานนี้ก็คือว่า เริ่มที่จะมีท่าทีผ่อนคลายลงครับกับเรื่องของการทำหน้าที่ของสื่อ สื่อสามารถที่จะมีบทบาทได้นะฮะเพียงแต่ว่า คำเตือนที่ว่านี้จริงๆแล้วสื่อที่มีต้นทุนก็คือสื่อที่ได้รับการยอมรับนะเขาตระหนักอยู่แล้วครับระมัดระวังอยู่แล้วไม่พยายามที่จะก้าวข้ามเส้นเส้นแบ่งถึงขั้นจะไปช่วยผู้สมัครสวแนะนำตัวเนี่ยเขาคงไม่ทำนะครับ แต่ในส่วนของผู้สมัครครับ คุณแสวงก็ยังย้ำเหมือนเดิมครับ บอกว่าต้องแนะนำตัวตามที่กฎหมายและระเบียบกกตกำหนดทำมากกว่านั้นอาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและยังจะโดนโทษอาญาอีกต่างหากครับ นี่คือการโพสต์ข้อความอธิบายเมื่อวานนี้ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหวขานรับนะครับท่าทีของภาคส่วนประชาชนนะครับจากทางกกต.เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกมาจากกกต.คือตัวของคุณแสวงเนี่ยท่านเป็นเลขาธิการนะครับแล้วก็เป็นอาจจะเป็นโฆษกของกกต.แต่ว่าการสื่อสาร ในนามของกกต.มันจะมีทั้งส่วน สื่อสารในนามของสำนักงานกกต.และสื่อสารในนามของกกต.ซึ่งกกต.คิดอย่างไรเนี่ย คุณแสวงบุญมีอาจจะคิดไม่เหมือนกับกกต.ก็ได้ครับเรายังไม่เห็นกกต.ออกมา แสดงจุดยืนหรือความชัดเจนเรื่องนี้สักเท่าไหร่ อาจจะมีท่านประธานครับคุณอิทธิพรบุญประคองอาจจะพูดสั้นๆบ้าง แต่ว่ากกต.ท่านอื่นที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงเป็นเรื่องเป็นราวสามารถตอบข้อสงสัยได้ยังไม่มีนะครับ ทั้งทั้งที่สสทั้งทั้งที่กกต.สองท่านเนี่ยกลับไปให้ความสำคัญกับเรื่องของการตั้งศูนย์ต่อต้าน fake news ครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน มีกกต.สองคนครับไปร่วมแถลงแล้วก็น่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศูนย์ต่อต้าน fake news นะครับ วันแถลงนี่บอกว่าจะตอบข้อข้องใจทั้งสื่อทั้งประชาชนเต็มที่เลยครับ แต่ว่าไม่วายในการที่จะสะท้อน สิ่งที่ถูกมองว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเป้าหมายจริงๆหรือเปล่าคือมีการไปพูดถึงว่าการตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาหลังจากที่มีท่าทีจากบางกลุ่ม รวมไปจนกระทั่งถึงมีพรรคการเมืองก็ไปเกี่ยวข้องด้วยนะ นั่นสะท้อนได้เห็นว่ามันน่าจะมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์บางอย่างสำหรับของการไปตั้งศูนย์ต่อต้าน fake news แต่เวลาพอมาแถลงเรื่องที่มันเป็นประเด็นที่ผู้คนโดยทั่วไปสนใจกลับให้เลขาธิการกกต.เป็นคนแถลงครับ นี่แหละคือสิ่งที่น่าจะเป็นบทสะท้อนสำคัญครับมันเป็นการส่งสัญญาณส่งเสียงดังขึ้นดังขึ้นและจะดังและจะดังอีกครับสำหรับภาคส่วนประชาชนโดยทั่วไปจนกว่ากกต.จะออกมาชี้แจงตอบข้อสงสัยต่างๆรวมทั้งมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่สำหรับกฎกติกาต่างๆที่สามารถตอบโจทย์ ความหวังความต้องการและความเชื่อมั่นของประชาชนที่อยากจะเห็นสวชุดนี้เป็นสวอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถที่จะตอบโจทย์ทางการเมืองได้ไม่ใช่เป็นสวที่ไปเล่นการเมืองหรือรับใช้หรืออาจจะมีเส้นสายสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจทางการเมือง